การเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นทางสายเดียวที่จะนำไปสู่อมตะนิพพานซึ่งเป็นเครื่องดับทุกข์นั้น สติปัฏฐานที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เป็นไปเพื่อก้าวล่วงโสกปริเทวะเพื่อดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุอริยมรรคเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งสติปัฏฐานนั้นที่จะเป็นไปเพื่อบรรลุอริยมรรคได้เนี่ยจะต้องมีคุณธรรมที่คู่ควรแก่อริยมรรคเพราะว่าการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่แค่ว่าพิจารณารูปนิดหน่อย หรือพิจารณารูปโดยที่ไม่มีคุณธรรมอย่างอื่นประกอบเลยที่จะบรรลุอริยมรรคนั้นก็คงไม่ใช่ฐานะที่เป็นได้ ฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานที่คู่ควรแก่อริยมรรคนั้นจะต้องเป็นการเจริญที่ประกอบด้วยสัมมัปปธาน4เป็นไปตามแนวอิทธิบาท4เป็นการเจริญอินทรีย์ทั้ง5อบรมพละ5อย่างมีกำลัง เป็นการเจริญเพื่อการตรัสรู้แล้วก็เป็นการเจริญตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8ฉะนั้นสติปัฏฐานทุกข้อทุกหมวดให้รู้เถอะว่าเป็นไปตามโพธิปักขยธรรมถ้าไม่เป็นไปตามโพธิปักขยธรรมการตรัสรู้มีไม่ได้ความพ้นทุกข์มีไม่ได้นะ เพราะไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักรูปอย่างเดียวหรือจากรูปแล้วก็สร้างคุณธรรมไม่ได้การพิจารณารูปแล้วไม่สามารถสร้างคุณธรรมขึ้นได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ถึงจะรู้จักรูปขนาดไหนก็ช่างเถอะเอารูปมาวิจัยถึงขนาดเป็นผงละเอียดขนาดไหนถ้าสร้างคุณธรรมไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้ เพราะว่าการพิจารณารูปทั้งหลายก็พิจารณาเพื่อสร้างคุณธรรมการพิจารณารูปเพื่อสร้างสัมมาประธานเพื่อให้สัมมาประธานนั้นเป็นตบะเป็นเดชเป็นคุณธรรมที่สงบบาปและอกุศลธรรมทั้งหลายสงบความเศร้าหมองทั้งหลาย